กราบนมัสการ หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล นมัสการ คณะอาจารย์และก็ครูพี่เลี้ยง รุ่น52ทุกท่านครับ สวัสดี นักเรียนครูสมาธิ รุ่น53ติปัญญาสโมวิริยโชติ ผู้ รุ่งเรือง ด้วยความเพียรครับผม <coughs> ก็ตื่นเต้นนะครับ <coughs> กับผมอดุลนาหัวนินนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทเอ็มเซนโกโลจิสติกครับเป็นศูนย์ กระจายสินค้า <coughs> ของบริษัท MK สกี้ครับ สาเหตุที่ได้มาเรียน หลักสูตรครูสมาธิ ก็มีอยู่สองสาเหตุครับก็คือ แฟนเป็นคนชอบทำบุญก็เลยได้ติดตามแฟนมาด้วยครับ สาเหตุที่สองก็เกิดมาจากว่าแฟนเป็นคน นอนไม่หลับ <laughs> คิดมาก ก็เลย ได้มาสมัครเรียนครูสมาธิด้วยกันประการหนึ่งนะครับแต่มาวัดทุกครั้งก็เห็นอาจารย์ได้ตั้งบูธรับสมัครไปครูสมาธิอยู่เป็นช่วงๆแต่ก็ไม่ได้สนใจทุกครั้งครับ แต่มาอยู่ช่วงหนึ่งก็เลย มีความสนใจอยากจะเรียนครูสมาธิก็เลยได้สมัคร โดยมีอาจารย์ ทิพย์เป็นคนแนะนำครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้เรียนครับเพราะว่า ไม่มีเวลา แต่พอดีอาจารย์ทิพย์ก็เลยบอกว่า มาเรียนเถอะ ยังไงก็เราก็มารับแฟนเราอยู่แล้วก็มานั่งฟังก็ไม่เป็นไรด้วยความเมตตาของอาจารย์ครับก็เลยได้ตัดสินใจลงสมัครเรียนตกกระไดพลอยโจรครับ <laughs> แต่ ตกไปถูกที่ครับแบบเจอของดีครับ ก่อนที่จะมาเรียนนั้นเป็นคนที่ มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายครับหงุดหงิดง่ายครับผมพอ หลังจากที่ได้มาเรียนแล้วก็เกิด อารมณ์เย็นขึ้นครับการทำงานก็เวลาทำงานก็มีสมาธิในการทำงานครับทำให้ สังคมในโรงงานในส่วนของผมก็ดีขึ้นความฉุนเฉียวและเพื่อนร่วมงานก็มีแล้วก็ในส่วนของครอบครัวก็ ดีขึ้นครับสงบขึ้นครับรับฟังอย่างเดียวครับ <laughs> แล้วก็ทำให้อยากจะพูดแต่คำที่ไพเราะ คำที่ไหนที่ไพเราะก็อยากจะพูดเป็นอะไรที่แบบเวลาพูดแล้วสบายใจแต่ก่อนนี้จะไม่มีหางเสียงแต่ทุกวันนี้เวลาพูด กับแฟนก็จะมีหางเสียงแม่จ๋าพ่อจ๋าอะไรเงี้ย เวลาคุยกับลูกก็จะมีคำว่าคุณหนูขึ้นต้นซึ่งก็ทำให้รู้สึกดีนะครับเพราะว่า สมาธิก็ เป็นสาเหตุมาจากสมาธินี่แหละครับ ทำให้เรามีอารมณ์ประมาณนี้คือมีความเมตตามากขึ้นที่อยากจะให้คนรอบข้างมีความสุขกับเราด้วย แล้วก็ด้วยสาเหตุที่ว่ามีเวลาน้อยก็เลยทำให้ ข้ามรุ่นครับเป็นนักเรียนสองภาคครับแต่คงไม่มีภาคที่3แล้วครับ หลังจากที่เรียนจบหลักสูตรนี้แล้วอยากจะแนะนำใครก็คือเรียนไว้ที่โรงงานอยู่2 คน 3 คนครับเพราะว่าแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางการงานที่มันเยอะแล้วว่าหาเวลาว่างได้ยากก็เลยทำได้เพียงแค่แนะนำไปก่อนครับ เพราะว่ารอเวลาที่เขามีเวลาว่างถึงจะแนะนำใหม่ครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายอยากจะขอบคุณ ใคร เป็นที่สุดคืออยากจะขอบพระคุณหลวงพ่อที่ยังสิรินโทสิรินทโลนะครับแล้วก็อยากจะขอบพระคุณ คณะครูบาอาจารย์ ที่ ได้มอบวิชาและให้ความอบอุ่นกับลูกศิษย์ ทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณครูพี่เลี้ยงรุ่น52ด้วยครับ ให้ทั้งความอบอุ่นให้ทั้งความอิ่ม ท้องทุกๆวันที่มาเรียนนะครับแล้วก็ได้รับเมตตาจิตจากทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ไพเราะไม่ว่าจะเป็น ความเมตตาในด้านต่างๆคำแนะนำต่างๆที่ก็ได้รับอย่างท่วมท้นนะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ในฐานะที่จะเป็นครูพี่เลี้ยงในรุ่น 53 ก็มีความตั้งใจว่า อยากจะ ให้ความร่วมมืออยากจะช่วยงานของพ่อเพื่อให้ไปถึงฝั่งได้ ก็คือมีความตั้งใจว่าจะช่วยให้เต็มที่ด้วย ความสามารถด้วยกำลัง ที่มีครับ พร้อมที่จะช่วยหลวงพ่อเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ